ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง โชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำพาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอหลวงแห่งไทย ชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูดนว่าตนได้ทำอะไรด้วยศักดิกที่ฉันปฏิญาณ